Hollywood Game Night Thailand สนับสนุนโดย น้ำยาล้างห้องน้ำ Magiclean Active AIS 5G ครีมเทียมข้นหวานตราพาเลส มาม่าโอเคเจเนเรชั่น
กลับมาแล้วนะครับในรอบแจ็คพอตของ Hollywood Game Night Thailand ของเราที่มีเงินรางวัล 100,000 บาทเป็นเดิมพันอยู่ รอให้คุณก้าวเอาไปนะครับ ได้เลือกมาแล้ว 2 ท่านนี้คุณไอซ์ ศรัณยูนะครับ และคุณมะตูม 2 ท่านนี้เป็นเรียกได้ว่า มืออาชีพในเกมนี้ของเราเลยทีเดียว โอกาสมีเยอะแยะมากมาย ขอแค่คุณตอบชื่อมาให้ครบ 10 ชื่อใน 90 วินาที ตามชื่อที่ขึ้นด้านหลังนี้นะครับ คุณรับกลับบ้านทันที 100,000 บาท ถ้าเกิดว่าไม่ถึง 10 ชื่อ ชื่อละ 2,000 บาท มั่นใจนะครับ
มั่นใจครับ
สองคนนี้แน่นอนแล้วนะ
แน่นอน
ไม่มีการเปลี่ยนแล้วไม่เอาคนอื่นมาที่เขามีความกระตือรือร้นอยากจะมาเล่นอย่างมากนะ
ถ้าคุณไม่ได้เงินแสนคุณจะนึกถึงหน้าผม
อ๋อ
ว่าถ้าคุณเลือกผมคุณก็ไม่ได้อยู่ดี
พูดทำไมขอให้ได้ครับขอให้ได้อ่ะเชิญเลยครับซุปตาเต็ม10ครับประจำที่ คนเดียวที่ข้ามได้คือก้าวนะครับเพราะฉะนั้นคุณส่งสัญญาณกันเองว่าให้ข้ามคำคำนี้หรือชื่อชื่อนี้ไป 90 วินาทีมีนาฬิกาอยู่มุมจอคุณบริหารเวลากันเองเลยขอให้โชคดีพร้อมเตรียมตัว เริ่มครับ
พิธีกรโหนกระแส
โหนกระแสหนุ่มกรรชัยครับ
หนังเรื่องกุมภาพันธ์ผู้หญิงตัดผมสั้น
เจี๊ยบโสภินภา
โอ้โห
แฟนต้าเหนิงแฟนต้าเหนิงเจเจ อะไรวะเจเจกฤษภูมิ
เกือบละ
เจเจกฤษภูมิ
เกือบละอีกนิด
เจเจกิตภูมิเจเจกิตภูมิ
ข้ามไปก่อน
ข้าม
ข้าม
ได้ครับ
หน้าแขกนางเอกช่อง
พิงกี้สาวิกาชัยเดช
เพื่อนสนิทพิงกี้
เพื่อนสนิทพิงกี้
เพื่อนสนิทพิงกี้คิมเบอร์รี่
เรื่องศีรษะ
ไม่มีขวัญมีพิงกี้และอีกคนนึงคือ
ข้าม
ข้ามไปครับ
นางฟ้าไอที
เจ้าแม่ไอทีซีฉัตรปวี
โอ้ ข้ามเถอะ
ข้าม
ข้าม
ทำไมเมื่อกี้
พระเอกเขาวานให้หนูเป็นสายลับเวอร์ชันแรก
เขาวานให้หนูสายลับเกวลินทร์
ไม่ใช่ข้าม
ข้าม
ข้ามไปก่อน
กวีเอก กวีระดับโลก
ข้าม
ข้ามไปครับ
แม่น้องมะลิ
แม่น้องมะลิคุณโบแวนด้า
พระเอก ไอ
ณเดชน์
ข้ามพระเอก
ข้ามไป
ร้องเพลงไทยๆเก่งๆเอาไว้
The Voice แชมป์ The Voice ผมเซ็ตสูงๆมีเขี้ยวมีเขี้ยวมีเขี้ยว
ไอ ทศกัณฐ์ใครวะเก่งทัชยะ
มีเขี้ยว
เก่งทัชยะถูกต้องหมดเวลา โอ้โห เก่งมากใบได้เยอะ
ผมชอบที่เฉลิมอยู่บนลงแล้วเงียบเลย
เป็นครั้งแรกนะครับที่เรียกได้ว่าพอมาถึงปุ๊บดารานึกไม่ออกจะใบยังไงนะฮะเดี๋ยวจะมาไล่รายชื่อให้มาสิจ๊ะ นี่หนุ่มกรรชัยมาเร็วเลยยืนขึ้นนะครับคุณเจี๊ยบโสภินภาได้ไปนะครับ
ชื่อจริงอ่ะ
เจเจกฤษณภูมิ
อ๋อกฤษณภูมิ
นะฮะหยาดทิพย์ราชปานนะครับซีนะครับซีได้ไปนะครับคุณเฉลิมอยู่บำรุงครับ
เงียบเลยฮะ
เงียบหมดเลยฮะไม่น่าเชื่อ
ใจถึงพึ่งได้
<laughs> นะฮะคุณต้นจักริดครับ
ไม่น่าเล่น
โหนี่ยากี้
อันน ย้อนกลับไปแบบว่าตอนแรกๆเลยนะฮะเชคสเปีย
ขอให้หนูไปใส่แล้ว
เปีย
ร์นี่
ดื้อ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 มันโมซาร์ท
อันนั้นโมซาร์ทใช่
พี่จะจำแทบตกเก้าอี้อ่ะ
โรมิโอจูเลียต
ไม่แต่เขาก็เก่งนะที่เขาไม่ได้
ถ้าจะรู้ไหม
ไม่รู้เหมือนกันครับ
คนที่ทำเรื่องโรมิโอและจูเลียตคนเขียนคนแรก
โอ้ไม่รู้ครับ
ไม่ได้
ไม่ได้อันนี้ยากเชคสเปียร์ยากโบแวนด้าได้ไปนะครับรัสเซลโครใบ้ไงดี
บอก
เลอมิสลาฟ
แล้วมิสลาฟรู้ไหม
ไม่รู้เลยฮะ
ไม่ได้นี่เขาไม่ได้เขาบอกแล้ว
เรื่องอะไรอ่ะ Gladiator รู้ไหมว่าคนนั้นอาจจะไม่รู้นะฮะเก่งอันนี้ได้ไปนะครับแล้วก็หมดเวลาไปซะก่อนนะครับได้ไป5คนนะครับรับกลับบ้าน 10,000 บาท
ขอบคุณครับ
เอาละวันนี้ขอบคุณมากนะครับเหล่าซุปตาทุกท่านเลยขอบคุณจริงๆคุณผู้ชมทางบ้านสมัครเข้ามาครับมาปาร์ตี้กับพวกเรานะครับตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยนะครับเรามีนัดกันทุกวันอาทิตย์ครับ 6:20 น.ทางช่อง 3 นี่คือ Hollywood Game Night Thailand สวัสดีครับ
ขอขอบคุณ ผลิตภัณฑ์ดูแลช่องปากซิสเทม a ครีมอาบน้ำโชกุบุสึโมโนกาตาริโตโยต้าโคโรราคลอส สกอตเพียวเร่เทนเบอรี่นมข้นหวานตราพาเลส AIS 5G ยูโรเค้กมองเฟลอน้ำแร่ 100% จากธรรมชาติ